อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ และตอนนี้ก็แม่มากินข้าวเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ชุดเดิมนะคะ ยังไม่กลับถึงบ้านเลยทุกคน เออ จริงๆแล้วเนี่ย กินไปแล้วนะรอบหนึ่งตอนประมาณห้าโมงนะเออ ตอนนี้สามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มนะ กินอีกนะทุกคน เออ แล้วตอนนี้ก็อยู่ตลาดนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็รอไอศครีมเนาะ สามีอีชันนะคะ ออเดอร์อะไรนะ กุลฟาฟาลูดาหรอ กุลฟาฟาลูดา แล้วก็ขวัญก็กินไอติมธรรมดานี่แหละทุกคนค่ะ คือถ้ากินเหมือนนางอ่ะ ก็คงกินไม่หมดทุกคนมันมาเป็นถ้วยอ่ะเออ เนาะ <laughs> จะมาเลอใส่กันทำไมเนี่ยฮะเออ นั่นแหละทุกคนค่ะ วันนี้ที่ขวัญมาเนาะ คือจะมาเมาส์มอยทุกคนค่ะ คือแบบ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่เรื่องเซนซิทีฟนะทุกคนค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่า ทุกคนจะต้องรับรู้อ่ะเออ ซึ่งมันเป็นอะไรที่หลายๆคนก็คงจะแบบ อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ขวัญนะพูดไปหลายครั้งแล้วนะทุกคนค่ะ ในในวิดีโอขวัญเนาะ แต่คือแบบ มันก็ไม่ได้เป็นวิดีโอเฉพาะเจาะจงนะทุกคนค่ะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะ ขวัญจะมาพูดถึงขอทานนะทุกคนค่ะ ซึ่งขอทานที่ปากีสถานเนี่ย มีเยอะมาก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 ไม่รู้จะมากกอไก่ล้านตัวนะทุกคนค่ะ ซึ่งขวัญก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ อยู่บ้านเราก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ อยู่มาเลก็มีแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ อยู่มาเลหนำซ้ำเขาจับเลยด้วยซ้ำนะบ้านเราก็จับใช่ไหมนะ แล้วทีนี้คืออยู่อยู่ปากีก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่จับนะ จับเหมือนกันทุกคนค่ะแต่เขาจับได้แล้วเขาก็ปล่อยออกมาเหมือนเดิมนะตำรวจจับแล้วเขาก็ปล่อยออกมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาก็มาหาขอเหมือนเดิม บางคนก็หนีได้ไม่ไม่ไม่โดนตำรวจจับก็หายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็กลับมาขอเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทุกคนค่ะนะทุกคนค่ะนี่ไอศครีมมาแล้วนะคะ ปกติมันจะมาเป็นโคนนะ เออแล้วก็นี่ทุกคนค่ะมันอาจจะมืดๆหน่อยมองไม่เห็นเนาะนี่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 นะคะเอาไป เดี๋ยวถ่ายรูปสิเรามากินไอติมกันนะคนค่ะ โอ้ยกว่าจะได้กินเนาะ นั่นแหละทุกคนค่ะ ซึ่ง ซึ่งแบบมันมีเยอะมากอะเยอะจนแบบไม่รู้จะเยอะยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลายประเภทมากนะทุกคนค่ะ ขอทานอะคือบางคนเนี่ยคือแบบว่ามาแกล้งนะทุกคนค่ะทำเป็นแบบยากจนทำเป็นแบบพิการอะไรอย่างเงี้ย มาขอทานนะทุกคนค่ะ แบบนั้นก็มีเหมือนกัน พอต่อหน้าคนนี้ทำเป็นแบบเดินไม่ได้บ้างแหละ นั่งวีลแชร์บ้างแหละ เดินอะไรนะ ใช้ไม้อะไรนะเขาเรียกอะไม้ที่แบบไม้ค้ำสองข้างอะไม้ยันอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละแล้วก็เดินอะเหมือนคนเดินไม่ได้เหมือนทำเป็นแบบคนพิการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอมาขอทานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคะแล้วพอลับหลังคนอื่นนะคือแบบจะกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบทำเป็นปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยมีแบบนั้นก็มีนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าอย่างที่สองก็คือแบบมาเป็นครอบครัวเลยนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีบ้านมีไร่มีนาแต่ก็คือมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนั่งรถรถเกวียนรถม้านั่งรถลามาอะไรน่ะ อ่าเกวียนลาน่ะทุกคนมาเออแล้วก็แบบมาอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอทานอะไรอย่างเงี้ยเออแบบนั้นก็มีเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะทุกคนค่ะแต่คนที่แบบจนจริงๆก็มีขอเฉพาะจำเป็นจริงๆเขาก็แบบนั้นก็มีเหมือนกันคือนานๆเขาจะมาขอทีอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาจำเป็นเนี่ยจะต้องกินจะต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นน่ะ เราก็น่าจะสนับสนุนเขาอยู่อะไรเงี้ยบางคนก็มาหาขายแบบในรูปแบบขายของอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นน่าสนับสนุนเขานะแต่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มาแบบว่าเป็นกระเทยอะทุกคนค่ะซึ่งบางทีขวัญเนี่ยแบบรู้สึกแบบ จะเกลียดเขามันก็เกลียดไม่ลงหรอกทุกคนค่ะแต่สงสารเขาอะเออ แล้วมาเป็นแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาเลยแต่คือเป็นผู้ชายทั้งแท่งอะทุกคนคิดดูเป็นผู้ชายทั้งแท่งนะ เออแล้วคิดดูแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาแต่งตัว คือสวยมาเลยแหละทุกคนค่ะแล้วมันใช่เรื่องไหมที่เราจะให้เขาอะทั้งๆที่มัน คือมันสนับสนุนให้เขาทำบาปอะทุกคนค่ะเออจริงๆนะ คือ ถ้าไม่ให้ก็ไม่ไปอะทุกคนค่ะขออยู่งั้นนะตื้ออยู่งั้นน่ะ เอาจริงๆอืม คือเป็นอะไรที่แบบว่า มันทำใจลำบากมากอะทุกคนค่ะเวลาออกนอกบ้านแล้วแบบมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนค่ะขวัญเลยแบบอยากมาแชร์อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ เนี่ยขวัญจะบอกว่า เขาคนขอทานที่นี่นะทุกคนค่ะ เขาขอเป็นอาชีพเลยนะซึ่งเขาไม่ทำงานอย่างอื่นเลย อืมไม่ทำงานอย่างอื่นเลยขอทุกวัน คือทำเป็นอาชีพเลยตื่นเช้ามาก็ออกขอทานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมขอเงินขออะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะถ้าเกิดว่า มีถ้าเกิดว่ามีสักร้อยคนไม่ให้เขาเลยเนี่ย ทุกคนค่ะ เขาจะเลิกทำไหมเออจริงๆอันนี้คือความคิดขวัญเฉยๆนะเขาจะเลิกทำไหมแล้วเขาจะแบบไปหางานที่เขาทำได้งานสุจริตงานที่แบบ แลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายโดยที่ไม่ใช่ไม่ขอคนอื่นไหม ทุกคนค่ะเนี่ยคือขอแล้วคนก็ให้เขานะไม่ใช่ไม่ให้เดือนเดือนนึงได้เป็นแสนๆเลยนะทุกคนค่ะขอจากคนเนี่ย อืมแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแรงผลักดันแรงจูงใจให้เขาที่แบบ อยากจะทำอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากแบบ ไม่อยากทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือจะขอคนอื่นอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ขอจนรวยทุกคนขา เออขอจนรวยนะคะแต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่คิดว่าขอแล้วจะแบบ มีบ้านเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองทำงานมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่ ขอจนตายขอยันลูกยันหลานทุกคนขาขอแบบ คือมาเป็นครอบครัวพ่อตายอ่ะเหลือแม่แม่ตายอ่ะเหลือลูกลูกก็มีแต่งงานใหม่ได้ลูกได้หลานออกมาขอเหมือนเดิมทุกคนขาแบบนั้นแหละ จริงๆ คือแบบเป็นประมาณว่าแบบธุรกิจครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม อันเนี้ยไม่ใช่ว่าเรามาแบบนั่งวิพากษ์วิจารณ์เขานะทุกคนค่ะซึ่งมันเป็นความจริงที่แบบ ทุกคนต้องเจอแล้วเลี่ยงไม่ได้ คือถึงจะให้เราจนขนาดไหน เราก็ไม่แบมือขอใครนะทุกคนค่ะ อืม อย่างน้อยๆเราก็แบบหางานอื่นทำขายของอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ คนแบบนั้นน่าซื้อของกับเขาแล้วก็สนับสนุนเขานะ ดีกว่าแบบมาเดินขอเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ถ้าแบบขวัญไม่ได้อยู่ในสภาพนี้นะขวัญก็คงจะบอกว่าประมาณว่าทำไมหน้าด้านจังอะไรอย่างเงี้ย คือขวัญจะเป็นคนใจร้อนมากนะทุกคนค่ะ อืม คือแบบแรงมาก็แรงกลับอะไรประมาณนั้นนะทุกคนค่ะเออ แต่ขวัญนี่มีความอดทนขึ้นมามากเลยนะตั้งแต่ขวัญแบบเข้ามาอยู่ในอิสลามนะถ้าไม่งั้นนี่คงโลกแตกไปแล้วขวัญเนี่ยนะจริง ๆ ทุกคนค่ะ อืม นั่นแหละทุกคน คือมันกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งไปแล้วสำหรับคนขอทานที่นี่เนาะเขาน่าจะแบบเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่เปลี่ยนเลยทุกคนค่ะความคิดเขาอะอืม คือเหมือนเขาไม่อยากทำอะไรอะก็คือแบบตื่นมาแล้วก็ขอคนอื่นก็มีคนให้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดแค่นั้นนะทุกคนค่ะ อืมเขาไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเขาเลยนะนั่นแหละ อืมเขาไม่เปลี่ยน mindset ของเขาเลย เขาไม่คิดว่า จะขอไปตลอดชีวิตเหรอ เขาไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนชีวิต ให้ชีวิตของเขามันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้ อืมทำไมเขาไม่คิดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนความคิดเขาได้หรอก เรามันคนละคนกัน แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้ด้วยนะทุกคนค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็ ตัวใครตัวมันนะคะ วันที่กลับไปหาเราก็ตอบคำถามของใครของมันแล้วกัน อะไรประมาณนั้นทุกคนค่ะ มันไม่มีใครช่วยใครได้เนาะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาเจอบททดสอบไม่มีใครให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปทำมาหากินอะไรอะไรเงี้ยขวัญก็ไม่เข้าใจว่าเงินที่เขาขอไปได้เขาไปทำอะไรทั้งที่แบบว่าขอได้วันละเยอะมากนะ แล้วก็เสื้อผ้าก็ยังใส่เก่าๆขาดๆแต่งตัวแบบมอซอแล้วก็หน้าตาเหมือนคนไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนได้นะไม่ใช่มันเปลี่ยนไม่ได้ทุกคนค่ะแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันนะ mindset ของเรามันไม่เหมือนกัน คนเราบางทีอ่ะคือฉันขออยู่นะฉันขอแค่วันนี้พรุ่งนี้ถ้าฉันมีแล้วฉันพอแล้วฉันจะหยุดฉันจะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยอืมแต่ก็ส่วนน้อยทุกคนค่ะที่คิดแบบนั้น ถ้าเป็นผู้หญิงแบบอุ้มลูกมาอย่างเงี้ยมันก็พอให้ทุกคนค่ะเด็กก็พอให้ได้แต่ว่าคือแบบที่ขวัญแบบ คือไม่ไหวจริงๆเลยก็คือกระเทยทุกคนค่ะเออผู้ชายแต่งตัวเป็นกระเทยเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยมาขออ่ะอืม แล้วก็มีมือมีไม้ครบสามสิบสองนะทุกคนค่ะ อืม ขนาดว่าคนแก่ไม่มีขาเนี่ย เขาพิการเขานั่งวีลแชร์ เขายังหาขายของเลยทุกคนค่ะ อันนี้คือแบบ
ये ले। कितने में?
คือแบบครบแบบสามสิบสองอ่ะ อืม จริงๆ บางทีนี่แบบ อือหือ กระเป๋าตุงมาเลย คือเดินขอทั้งวันอ่ะทุกคนค่ะ อืม เลยอีกแล้ว อืม มาทุกคนค่ะ กินไปก็เมาไปเนาะ มันอยากจะฝากถึงนะทุกคนค่ะ ถ้าใครมาปากีนะ ย้ายตามสามีมาอยู่ปากีเนี่ย จะต้องเจอแน่ๆนะคะ เรื่องขอทาน
ये आपके लिए।
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยขวัญขวัญจะแนะนำให้นะคะ แลกแบงค์สิบไว้เยอะๆทุกคนค่ะ ขวัญทำอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วตั้งแต่ขวัญมาอยู่แล้ว อืม ให้เด็กมั่งให้คนแก่ให้แบบผู้หญิงอะไรเงี้ย อืม คนแก่ๆแบบขอคนพิการอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ จริงๆแล้วขวัญจะบอกว่าถ้าใครไม่เต็มใจจะให้เขาเนี่ย อย่าให้นะทุกคนค่ะมันบาป ถ้าถ้าเขามาขอแล้วเราไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองเต็มใจจะให้นะให้เขาไปเลยทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่เต็มใจอย่าให้เขา เหมือนแบบเขาเหมือนเราทำบาปเฉยๆอะไรเงี้ยนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละขวัญก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครมาปากีแล้วต้องเจอแน่ๆกับขอทานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกบอกไว้เลยนะคะ ว่าไปแลกแบงค์สิบไปแลกแบงค์ย่อยไว้เลย เอามาไว้เป็นปึกๆเลยก็ได้แลกไว้สักห้าร้อยสักพันหนึ่งอะไรเงี้ย รับรองว่าต้องต้องได้ใช้แน่ๆอืมบางทีก็ไปขอถึงหน้าบ้านเลยก็มีนะทุกคนค่ะ เออนะ เอาไปแล้วเหรออย่าฟังเบสนั่นแหละทุกคนค่ะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ไปแล้วทุกคนค่ะ
Yes.
กินไอศครีมไปเมาส์มอยไปทุกคนค่ะนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
भी ना छोड़े हमने।